น้ำหมักจากอ้อยสดนะครับเป็นการนำเอาอ้อยนะครับอ้อยที่สดนะครับมาทำการหมักเมื่อนำไปทำการฉีดพ่นพืชผักเฮ็ดให้พืชผักมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับก็สิให้รสชาติของผักหวานกรอบนำไปในการราดรดให้ดินซอยปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชเฮ็ดให้พืชมีการเจริญเติบโตครับวิธีทำนะครับนำอ้อยนะครับมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆอ้อยที่เรานำมาสับนะครับบ่ต้องปอกเปลือกนะครับเราทำการหมักทั้งเปลือกเลยนะครับนำมาใส่ในภาชนะที่มีฝาปิดป้องกันบ่ให้แมลงมาไข่ใส่นะครับต่อมานะครับเราก็สิใส่เป็นน้ำนะครับพอถ่วมอ้อยพ่อนะครับเติมจุลินทรีย์นะครับนี่ใส่เป็นจุลินทรีย์จาวปวก100 ซีซีนะครับต่อไปเราก็ใส่มือคนครับหลังจากที่คนเสร็จเรียบร้อยนะครับปิดฝานะครับเป็นการเซตขั้นตอนการทำครับก็ใส่ระยะเวลา15วันถึง30วันขึ้นไปนะครับก็สามารถนำไปใส่ได้ตัวอย่างครับน้ำหมักจากอ้อยสดการนำไปใส่งานนะครับเราก็สิกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะครับซึ่งในอัตราส่วนก็สิใส่น้ำหมักอ้อยสด50 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรสำหรับตัวนี้ก็สินำมาฉีดกับกระเจี๊ยบเขียวนะครับซึ่งเป็นการปลูกเพื่อรับประทานผลการนำมาฉีดก็สิเฮ็ดให้กระเจี๊ยบมีความหวานรสชาติดีขึ้นนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่มีอ้อยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับก็สามารถนำอ้อยมาทำการหมักโดยวิธีนี้ได้จากการที่ผมเฮ็ดแล้วทดลองใส่ภายในสวนแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับ ในมื้อนี้สิมาสาธิตวิธีการเฮ็ดน้ำหมักจากอ้อยสดครับ ครับสำหรับน้ำหมักจากอ้อยสดนะครับเป็นการนำเอาอ้อยนะครับอ้อยที่สดนะครับมาทำการหมักเพื่อนำไปใส่ในทางการเกษตรนะครับซึ่งคุณสมบัติของน้ำหมักอ้อยสดตัวนี้นะครับเมื่อนำไปทำการฉีดพ่นพืชผักเฮ็ดให้พืชผักมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับถ้านำไปฉีดกับผักนะครับก็สิให้รสชาติของผักมีรสชาติหวานกรอบถ้านำไปในการราดรดนะครับก็เป็น น้ำหมักที่ซอยในการปรับปรุงดินนะครับให้ดินมีความร่วนซุยให้ดินซอยปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชเฮ็ดให้พืชมีการเจริญเติบโตครับครับสำหรับในอ้อยนะครับก็สิมีความหวานเป็นตัวสำคัญอยู่แล้วนะครับเมื่อนำมาทำการหมักแล้วก็สามารถนำไปฉีดพ่นพืชผักได้เลยซึ่งเป็นน้ำตาลทางด่วนนะครับซึ่งพืชผักสามารถนำไปใส่งานได้เลยครับ ครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับหลักๆหนึ่งก็เป็นอ้อยนะครับอ้อยสิเป็นสายพันธุ์ใดก็ได้นะครับเรานำมา1กิโลนะครับ จุลินทรีย์จาวปวกนะครับซึ่งมื้อนี้เราก็ใส่100 ซีซีนะครับสำหรับจุลินทรีย์นะครับผู้ใดมีจุลินทรีย์ชนิดใดก็สามารถนำมา บ่ว่าสิเป็นจุลินทรีย์นอกล้วยนะครับจุลินทรีย์น้ำผลไม้หรือว่าจุลินทรีย์ EM นะครับ ครับสำหรับจุลินทรีย์นะครับสาเหตุที่ใส่ก็เพื่อซอยสกัดเอาคุณสมบัติที่อยู่ในอ้อยนะครับออกมาให้ได้เร็วที่สุดต่อมาก็สิเป็นน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าเราก็สิใส่สำหรับเติมพ่อถ่วมนะครับ สำหรับวิธีทำนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็นำอ้อยนะครับมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ อ้อยที่เรานำมาสับนะครับบ่ต้องปอกเปลือกนะครับเรา ทำการหมักทั้งเปลือกเลยนะครับ ยิ่งเราสับชิ้นเล็กเท่าใดนะ ยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันสิได้ มีการย่อยสลายแล้วก็ นำเอาสารที่อยู่ในอ้อยออกมาให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ครับถ้าสำหรับผู้ใดมีเครื่องบดก็สามารถเอาเครื่องบดมาบดได้นะครับหรือว่าผู้ใดมีเครื่องคั้นน้ำนะครับก็ยิ่งดีนะครับ ครับหลังจากที่เราทำการสับเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็สินำมาใส่ในภาชนะที่มีฝาปิดนะครับในมื้อนี้เราก็สิใส่เป็นถังหมักนะครับที่มีฝาปิดนะครับเพื่อป้องกันบ่ให้แมลงมาไข่ใส่นะครับ ครับหลังจากที่เราใส่อ้อยลงไปในถังหมักเสร็จเรียบร้อยนะครับจะสังเกตว่าสูตรนี้สิบ่ได้ใส่กากน้ำตาลนะครับเราสิใส่เป็นน้ำตาลที่อยู่ในอ้อยเป็นอาหารของจุลินทรีย์เลยนะครับเป็นการประหยัดลดต้นทุนในการซื้อกากน้ำตาลอีกนะครับ ต่อมานะครับเราก็สิใส่เป็นน้ำนะครับน้ำเราสิใส่ ให้พ่อถ่วมอ้อยพ่อนะครับ ครับหลังจากที่เราเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็เติมจุลินทรีย์นะครับนี่ใส่เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ100 ซีซีนะครับ ครับหลังจากที่เราใส่จุลินทรีย์เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็ใส่มือคนนะครับ ครับหลังจากที่คนเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็ทำการปิดฝานะครับเป็นการเสร็จขั้นตอนการทำครับ ครับหลังจากที่เราเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็นำมาตั้งไว้ในที่โฮมนะครับการหมักก็ใช้ระยะเวลา15วันถึง30วันขึ้นไปนะครับก็สามารถนำไปใส่ได้นะครับในระหว่างการหมักนะครับเราก็ทำการเปิดฝาคนอาทิตย์ละเทื่อนะครับจนกว่าเราสินำน้ำหมักไปใส่ได้นะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างครับของน้ำหมัก จากอ้อยสดนะครับซึ่งลักษณะสีของเขาก็สีออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆครับจะมีกลิ่นหอมของอ้อยออกมานะครับในลักษณะนี้นะครับเราก็สามารถนำไปใส่ได้นะครับ ครับสำหรับการนำไปใส่งานนะครับเราก็สิกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะครับซึ่งในอัตราส่วนก็สิใส่น้ำหมักอ้อยสด50 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการปิดฝานะครับ เขย่าครับ นำไปใส่งานได้เลยครับ ครับสำหรับวิธีใส่งานนะครับเราก็สินำมาทำการฉีดพ่นนะครับบริเวณต้นผักนะครับ ในมื้อนี้เราจะฉีดกับผักขั้นจองนะครับ ซึ่งจะให้ผักขั้นจองมีความหวานครับแล้วก็กรอบเวลาเรานำไปรับประทานนะครับก็สิได้มีรสชาติที่ดีนะครับเวลาเราฉีดพ่นลงไปในดินนะครับก็สิเป็นการปรับสภาพดินแล้วก็ให้ ดินปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับให้ต้นพืชที่เขาปลูกนะครับ ดูดซึมธาตุอาหารได้ดีนะครับสำหรับช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับก็เป็นช่วงเวลาสายๆนะครับ3 โมงเช้า4 โมงเช้านะครับช่วงระยะเวลานี้นะครับปากใบของพืชจะ ทำการเปิดแล้วก็สามารถดูดซึมธาตุอาหารที่เขาให้ไปนะครับได้ดีนะครับครับสำหรับความถี่ในการใส่งานนะครับก็ใส่อาทิตย์ละเทียนะครับใส่อย่างสม่ำเสมอนะครับก็สิได้ผลดีนะครับ สำหรับตัวนี้ก็สินำมาฉีดกับกระเจี๊ยบเขียวนะครับซึ่งเป็นการปลูกเพื่อรับประทานผลของกระเจี๊ยบนะครับคือใส่ในการจิ้มแจ่วนะครับจิ้มป่นนะครับการนำมาฉีดก็สิเฮ็ดให้กระเจี๊ยบมีความหวานนะครับเวลาเรานำไปลวกนะครับก็สิให้รสชาติของกระเจี๊ยบรสชาติดีขึ้นนะครับ ครับสำหรับน้ำหมักสูตรนี้นะครับใส่กับพืชได้เกือบทุกชนิดนะครับบ่ว่าสิเป็นพืชผักสวนครัวนะครับไม้ดอกหรือว่าไม้ผลนะครับสามารถนำมาใส่ได้นะครับสำหรับช่วงอายุที่เหมาะสมนะครับก็สามารถใส่กับพืชได้เกือบทุกช่วงอายุนะครับบ่ว่าสิเป็นช่วงที่กำลังเจริญเติบโตนะครับหรือว่าช่วงที่สิติดดอกออกผลนะครับช่วงเจริญเติบโตเนี่ยก็สิให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็ให้ ยังเขานำไปฉีดผักก็เฮ็ดให้ผักหวานกรอบนะครับยังฉีดคะน้าฉีดผักบุ้งนี่ครับยังฉีดพวก พืชผักสวนครัวที่รับประทานผลนะครับยังกระเจี๊ยบเขียวหรือว่ามะเขือเทศก็สิเฮ็ดให้รสชาติของมะเขือนะครับมีรสชาติที่ดีหวานกรอบนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับการนำอ้อยสดมาทำการหมักเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับเป็นการซอยลดต้นทุนในการเหตุการณ์เกษตรนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่มีอ้อยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับก็สามารถนำอ้อยมาทำการหมักโดยวิธีนี้ได้นะครับและการน้ำหมักตัวนี้นะครับยังเป็นน้ำหมักอินทรีย์นะครับปลอดภัยต่อผู้ใช้นะครับบ่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นการซอยลดต้นทุนในการเหตุการณ์เกษตรการนำเอาสิ่งที่อยู่รอบตัวมาเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็เมื่อทำการหมักแล้วก็มีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับในการนำมาฉีดบำรุงพืชผักจากการที่ผมเฮ็ดแล้วทดลองใส่ภายในสวนแล้วได้ผลดีครับ